สวัสดีครับ เดินหน้าประเทศไทยมาพบกับคุณผู้ชมเช่นเคยครับ เรื่องของการแก้ไขปัญหาสุขภาพและอนามัยของผู้คนโดยทั่วไปนอกเหนือจากการเข้าถึงมือแพทย์ หรือว่ามือหมอที่จำเป็นจะต้องมีการดูแลอย่างถูกต้องถูกวิธีและถูกเวลาแล้ว เรื่องของการป้องกันโดยเฉพาะวัคซีนก็เป็นสิ่งที่มีความสำคัญไม่น้อย วัคซีนในประเทศไทยเริ่มต้นจากพระปณิธานขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชซึ่งมีการเริ่มต้นมาไม่ต่ำกว่า 60 ปีณวันนี้ความคืบหน้าและพัฒนาการเรื่องของวัคซีนในประเทศไทยเป็นอย่างไร เราจะไปสนทนาพูดคุยกับท่านผู้อำนวยการสถาบันวัคซีนแห่งชาติท่านดร.นายแพทย์จรุงเมืองชนะ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พัฒนาการของวัคซีนของบ้านเราณวันนี้เนี่ยมีความก้าวหน้าเป็นลำดับยังไงบ้างครับ
ครับ อันนี้ต้องเท้าความไปประมาณสัก 50-60 ปี
ครับ
ที่แล้วนะครับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเนี่ย
ครับ ครับ
ได้ทรงริเริ่มนะครับมีสายพระเนตรยาวไกลนะครับที่ได้
ครับ
บริจาคทรัพย์สินส่วนพระองค์นะครับในการ ก่อสร้าง เรียกว่าเป็นตึกสำหรับการผลิตวัคซีน BCG ป้องกันวัณโรคนะครับ
ครับ
ซึ่งสมัยนั้นเนี่ย ปัญหาวัณโรคเนี่ยเป็นปัญหาที่ทำให้เด็กป่วยแล้วก็ตายแล้วก็พิการเนี่ยจำนวนมากนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นพระองค์ท่านเนี่ยก็ได้บริจาคทรัพย์ ถือว่าเป็นการผลิตวัคซีนตัวแรกของประเทศไทยนะครับจนปัจจุบันเนี่ยก็ยังผลิตอยู่นะครับแล้วก็ใช้สำหรับเด็กไทย มาโดยตลอดนะครับ
วัคซีนในประเทศไทยเริ่มจากพระราชดำริของพระองค์ท่าน
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
ก็เป็นลักษณะของการพึ่งตนเองนะครับผลิตวัคซีนเพื่อใช้ในการป้องกันโรคนะครับ
ครับ ครับถ้าไม่ได้มีการเริ่มต้นในวันนั้นเนี่ยถือได้ว่าก็เป็นเรื่องยากมากๆเพราะว่าวัคซีนต้องพึ่งตนเองอย่างนั้น
ใช่ครับในสมัยนั้นเนี่ยครับจริงๆแล้วองค์การอนามัยโลกหรือองค์การที่เป็น
ครับ
UN เนี่ยพยายามที่จะสนับสนุนให้มีการใช้วัคซีนนะครับซึ่งมีการผลิตกันน้อยนะครับทีนี้ ถ้าดูในการพัฒนาการเนี่ยต่อมานะครับในปีประมาณ 2500 หรือ 2501 เนี่ย ก็พระองค์ท่านเนี่ยก็ได้ตั้งกองทุนขึ้นมาอีกนะครับ
ครับ
มีการผลิตวัคซีนอหิวาตกโรคนะครับมีการระบาด
ครับ
แล้วก็มีโรคฝีดาษจน สมัยนั้นเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเรียกว่าเป็นศูนย์กลางของการผลิตวัคซีน
ครับ
ในภูมิภาคนี้นะครับ พวกอินเดีย
ครับ
อินโดนีเซียหรือหลายประเทศครับก็มาดูงานที่เรา โดยก็มีการพัฒนาเรื่อยมาครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้มีเขาเรียกว่าการส่งเสริมมาโดยตลอดนะครับ จนกระทั่งนะฮะเมื่อประมาณปี 2544 นะครับก็ 10 กว่าปีแล้ว
ครับ
ก็มีการจัดตั้งคณะกรรมการวัคซีนแห่งชาติ เพื่อที่จะมาทำเรื่องของวัคซีนนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นเครื่องมือในการควบคุมป้องกันโรคทางสาธารณสุข และทั่วโลกนะครับที่ใช้วัคซีนเป็นเครื่องมือ
ครับ
กวาดล้างโรคหรือว่าจนสามารถป้องกันโรคหลายโรคครับปัจจุบันเนี่ย ก็อาจจะหายไปหมดแล้วก็มีนะครับอย่างโรคฝีดาษครับถ้าไม่มีวัคซีนนี่ก็
ครับ ปรับไม่หมด
คงไม่สามารถปราบได้นะฮะโรคโปลิโอปัจจุบันนะครับก็เกือบจะหมดแล้วนะครับ
ครับ ครับครับ
คอตีบไอกรนบาดทะยักอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนในประเทศไทยเรื่องของการผลิตวัคซีนนะครับปัจจุบันนี้เราผลิตได้บางส่วน
ครับ ครับ
ส่วนใหญ่นี่เรานำเข้านะครับซึ่งปีหนึ่งก็มูลค่านี่เกือบ
ครับ
5,000 ล้านนะครับ
อืม
เราผลิตได้บางส่วนก็อย่าง BCG ที่พระองค์ท่านได้สนับสนุนมานะครับ
ครับ
ส่วนวัคซีนอื่นเขาเรียกว่าผลิตแบบปลายน้ำนะครับ ก็คือต้องซื้อวัคซีนเข้มข้นมาผลิตได้บางส่วนก็จะลดเรื่องของการนำเข้าได้บ้างนะครับ
อืม ครับวันนี้บางส่วนเราต้องมีการพึ่งพาจากต่างประเทศแต่ในขณะที่งานที่เราพยายามที่จะพึ่งตนเองเดินไปข้างหน้าตามแนวพระราชดำริของพระองค์ท่านอยู่
ครับอย่างที่บอกครับว่าเริ่มมีความชัดเจน
ครับ
ในตั้งแต่ปี 2544 นะครับ
ครับ
แล้วก็มีการประกาศนโยบายและแผนยุทธศาสตร์วัคซีนแห่งชาติในปี 2548 ว่าประเทศไทยเนี่ยต้องพึ่งตนเอง
อืม
ได้ด้านวัคซีนนะครับ เพื่อสร้างความมั่นคงด้านวัคซีน หมายถึงว่า ประชาชนคนไทยครับ ถ้าเกิดมีการระบาดของโรคครับ เรา
มันต้องมีใช้อย่างเพียงพอ
ใช้อย่างเพียงพอนะครับในทุกสถานการณ์ทันท่วงทีครับ
ทันท่วงที ครับ
ทั้งวัคซีนที่ใช้ในภาวะปกติ
ครับ
ตรงนี้เราต้องมาเข้าใจนิดนึงครับว่า วัคซีนนี้มันแตกต่างจากยาและผลิตภัณฑ์ทั่วไป
ครับ
ทั่วโลกเนี่ยครับมีการผลิตวัคซีนโดยบริษัทใหญ่เนี่ยประมาณ 5 บริษัทเองนะครับ
อื ม
เพราะการผลิตวัคซีนเนี่ยกระบวนการเนี่ยมีความซับซ้อนกำไรเนี่ยไม่มาก
ครับ ครับ
ถึงแม้จะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือทางสาธารณสุขที่มีความสำคัญนะแต่ต้นทุนมันสูงนะครับแล้วต้องทำเชื่อมโยงติดต่อกันเป็นระยะเวลานานต้องวิจัยแล้วก็การผลิตนี่ผลิตได้แล้วเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาในกระบวนการผลิตอยู่บ่อยครั้งนะครับ
อืม ครับ
ถึงแม้จะผลิตโดยบริษัทที่คุ้นเคยกับมันอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ปัจจุบันเนี่ยก็จะเกิดการขาดแคลนนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่างประเทศกำลังพัฒนารวมทั้งประเทศไทยเนี่ยนะครับก็เกิดปัญหาเรื่องการขาดแคลนวัคซีนใช้เนี่ยอยู่บ่อยครั้งนะครับ
ของเราเนี่ยว่าดีกว่าประเทศอื่นแล้วนะแต่ว่าเราก็ยังมองว่าของเราก็ยังขาดแคลนอยู่เราก็ยังจำเป็นจะต้องพึ่งตนเองให้ได้มากขึ้น
ครับ ใช่ครับ
ณวันนี้อะไรที่ถือได้ว่าเป็นวัคซีนตัวยากที่เราจำเป็นจะต้องพัฒนาต่อ
ในเรื่องของแผนการผลิตวัคซีนของประเทศไทยนะครับก็ในปี
ครับ
2554 เนี่ยประเทศไทยเราก็ประกาศ ว่าเป็นวาระแห่งชาตินั่นหมายถึงว่าจะมีวัคซีนประมาณ9โรคนะครับ 9โรคที่เราจะผลิตก็เป็นวัคซีนที่จำเป็นที่จะใช้ในการควบคุมป้องกันโรค
ครับ ครับ ครับ
ของประเทศไทยนะครับพวกคอตีบไอกรนบาดทะยักตับอักเสบบี ไข้สมองอักเสบ JE เหล่านี้ครับ
ครับ
ซึ่งก็จะใช้ไปอีกนานนะครับ
อืม
ทีนี้สำหรับวัคซีนสมัยใหม่อันนี้ก็จะเป็นเฟสถัดไปครับที่เมื่อเราสามารถที่จะพัฒนา
อืม อืม
การผลิตได้แล้วครับในวัคซีนพื้นฐานเหล่านี้เราก็จะพัฒนาต่อไปอีกนะครับ
ครับ
อันนั้นอาจจะเป็นหลังจาก10 ปี
ครับ
ข้างหน้านี่นะครับ
ครับณวันนี้เรื่องของการเข้าถึงวัคซีนเนี่ยในภาพกว้างเอาเฉพาะหลักๆที่มีความจำเป็นเนี่ยประชาชนทุกระดับสามารถที่จะเข้าถึงได้มากน้อยแค่ไหนตามกลไกตามกระบวนการในวันนี้ครับ
ครับ ครับ วัคซีนจริงๆที่ผลิตในโลกนี้นะครับถ้า ประเทศไทยเราตัดสินใจว่าจะนำมาใช้
อืม
ก็คือเลือกวัคซีนที่เหมาะสมกับโรคที่ประชาชนคนไทยเป็นมากเนี่ยนะครับ
ครับ อืม
เราก็นำวัคซีนเข้ามา
อืม
โดยการพิจารณาของคณะกรรมการชุดหนึ่งนะครับของกระทรวงสาธารณสุขซึ่งเป็นกรรมการภายใต้คณะกรรมการวัคซีนแห่งชาตินะครับ
ครับ ครับ
เมื่อนำเข้ามาแล้วนะครับโดยนโยบายก็คือให้ฟรีทุกรายเพราะนั้นองค์การอนามัยโลกเองนะครับก็ให้รางวัลประเทศไทยนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยสามารถให้บริการวัคซีนได้อย่างมีคุณภาพและเข้าถึงนะครับ
อืม ครับ
90% ขึ้นไปนะครับบางตัวนี่ก็จะเกือบ 100% นะครับแต่ก็ยังมีประเด็นปัญหานะครับสำหรับประชากรบางกลุ่มนะครับอย่างเช่นในภาคใต้ตอนล่าง
ครับ
หรือว่าคนที่อยู่ห่างไกลนะครับซึ่งอาจจะมีปัญหาอยู่บ้างหรือว่าคนที่มีการย้ายถิ่นครับซึ่งตอนนี้เราก็พยายามที่จะพัฒนาระบบในส่วนนี้แต่ทีนี้วัคซีนอีกส่วนนะครับที่เราอาจจะมีประเด็นปัญหาว่าในนานาประเทศที่ร่ำรวยหรือว่าสามารถที่จะซื้อวัคซีนได้นะครับประเทศไทยเราก็ยังมีปัญหาในวัคซีนเหล่านั้นครับเพราะว่า
อืม อืม ครับ
วัคซีนใหม่ในราคาค่อนข้างแพง
ครับ
นะครับซึ่ง ในอนาคตเนี่ยเราคิดว่าจะต้องผลิตวัคซีนเหล่านี้ให้ได้ด้วยนะครับ
พื้นฐานนี่ถ้าผมสรุปง่ายๆพวกคอตีบบาดทะยักไอกรนโปลิโอที่เราเคยได้ยินกันมาเนี่ย
ใช่ครับ
ประชาชนทุกคนสามารถที่จะเข้าถึงได้ฟรี
ใช่ครับ
เพียงแต่ว่าเราต้องทำยังไงที่จะกระจายจุดในการที่เขาจะต้องเข้ามาถึงเราแล้วก็ไปเอ็กซเรย์ให้ได้อันนี้คือเบื้องต้นใช่ไหมฮะอาจารย์
ใช่ครับคือปัจจุบันนี้เรามีระบบการให้บริการที่ชัดเจนและ
ครับ มันฟรีอยู่แล้ว อืม
ฟรีมา
นานแล้ว
เกือบ 30 ปีแล้วครับเพราะว่าเริ่มมาตั้งแต่
อืม
120ในโครงการนะครับ
แต่อยู่ที่ว่าเราจะเข้าเจอเขาถึงเขาแล้วเขาจะมาถึงเราได้ยังไง
ครับ ระบบการให้บริการเนี่ยก็คือเรียกว่าหน่วยบริการ
ครับ
ขั้นพื้นฐานที่สุดเนี่ยก็ต้องสามารถให้บริการวัคซีนได้นะครับ
ตำบล
ก็คือตามรพ.สต.หรือสถานีอนามัยเมื่อก่อนครับ
ครับ ครับ
นี่ก็ให้บริการก็คืออยู่ในทุกตำบล
อืม
นะครับในปัจจุบันเนี่ยและบางตำบลเนี่ยเขามี2ที่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการเข้าถึงเนี่ยจริงๆก็จะเข้าถึงได้ไม่ยาก
อืม ครับ
นะครับแต่ว่าในเชิงสังคมเนี่ยเขาอาจจะมีประเด็นปัญหาในบางเรื่องนะครับ
ครับ
เพราะนั้นก็อาจจะไม่
ครับ
100% ซะทีเดียว
ครับแต่วัคซีนใหม่ๆนี่เราจำเป็นจะต้องเตรียมการให้มันกว้างมากขึ้นเพราะเราไม่รู้ว่ามันจะมาอย่างระบาดเมื่อไหร่ยังไงถ้าเรามีถึงก็เป็นเรื่องที่ดี
ใช่ครับปัจจุบันนะครับอย่างเช่นเรื่องวัคซีนมะเร็งปากมดลูกซึ่งเป็นวัคซีนที่มีราคาแพงนะครับ
อืม อืม
อันนี้เราก็จะนำมาใช้ในปีหน้านี้นะครับ
อืม
แต่ว่าก็จะมีวัคซีนชนิดอื่นอีกครับที่เราอาจจะยังไม่พร้อมในการจัดซื้อจัดหานะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้คณะกรรมการวัคซีนแห่งชาติกระทรวงสาธารณสุขก็ร่วมมือกันนะครับว่าในการที่จะแก้ปัญหาเหล่านี้
ครับ ครับ
อย่างเรื่องของการผลิตวัคซีนเพื่อการพึ่งตนเองตามพระราชปณิธานของพระองค์ท่านเนี่ยเราก็มาทำแผนที่ชัดเจนนะครับ
อืม ครับ
เรียกว่า road map นะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นนอกจากที่จะผลิตวัคซีนพื้นฐานวัคซีนสมัยใหม่เพื่อใช้ในประเทศแล้วนะครับเราก็จะ สามารถส่งเป็นสินค้าออกนะครับหรือว่าช่วยเหลือประเทศเพื่อนบ้านได้ด้วยนะครับ
ครับครับเรามีพรบเรามีความคืบหน้าเรื่องพรบวัคซีนณวันนี้อยู่ที่ตรงไหนยังไงบ้าง
ครับตรงนี้ก็ต้องเข้าใจเน้นครับว่าตอนนี้เนี่ย ด้วย รัฐบาลเนี่ยพยายามที่จะผลักดันให้มีการผลิตวัคซีนให้ได้
ครับ
แต่เรื่องธรรมชาติของการผลิตวัคซีนเนี่ยหน่วยงานต่างๆเนี่ยต้องร่วมมือกันนะครับอย่างเขาเรียกว่ามีประสิทธิภาพอย่างต่อเนื่องนะครับถึงเปลี่ยนผู้บริหารเนี่ยแต่การดำเนินการเนี่ยต้องดำเนินการต่อ
อืม เป้าหมายต้องไปทิศทางเดียวกัน
ต้องไปต่อนะครับต้องทำเป็น10
ครับ
ปี 20 ปีเพราะฉะนั้นเรื่องพระราชบัญญัติเนี่ยคณะกรรมการวัคซีนนะครับโดยสถาบันวัคซีนแห่งชาติก็ได้ยกร่างขึ้นมานะครับตอนนี้ก็ผ่านการพิจารณาของกพร.นะครับ
ครับ อืม
จะเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีแล้วนะครับ
ครับ
ซึ่งก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพรบฉบับนี้เนี่ยจะทำให้ ความหวังของประชาชนคนไทยนะครับในการสานต่อพระราชปณิธานเนี่ยจะสามารถดำเนินการผลิตวัคซีนเพื่อการพึ่งตนเองเกิดความมั่นคงนะครับที่จะผลิตวัคซีนจำเป็นสำคัญสำคัญได้นะครับในระยะยาวครับ
ครับณวันนี้ณพื้นฐานที่เรากำลังรอกฎหมายเพื่อทำให้เกิดการบูรณาการอย่างแท้จริงแล้วแข็งแรงแล้วมีทิศทางเนี่ยเรามีองค์กรที่เกี่ยวข้องกับการทำงานด้านนี้ที่มีศักยภาพแล้ววันนี้เรามีโรงงานลักษณะนี้เนี่ยขออนุญาตถามอย่างเงี้ยมากน้อยแค่ไหนที่เราทำวัคซีนกันขึ้นมาครับอาจารย์
ครับ สำหรับผู้ผลิตวัคซีนนะครับก็มีอยู่
ครับ
4 หน่วยด้วยกันนะครับที่แรกเริ่มก็จะเป็นสภากาชาดไทย
ครับ อืม
มีองค์การเภสัชกรรมนะครับ แล้วก็มีบริษัทเอกชนอีก 2 บริษัทนะครับ
ครับ
ก็คือเขาเรียกว่า Joint Venture เป็น
อืม
ความร่วมมือระหว่างองค์การเภสัชกรรม แล้วก็บริษัทเอกชนจากต่างประเทศนะครับ นี่ก็ประมาณ 10 ปีแล้วครับ
อืม
หน่วยนี้เนี่ยก็ผลิตวัคซีนเขาเรียกว่าปลายน้ำนะครับ
ครับ
อีกหน่วยหนึ่งเป็นบริษัทคนไทยร่วมมือกับต่างชาตินะครับ เป็นบริษัทใหม่
อืม
ตอนนี้ก็เริ่มจะผลิตวัคซีนได้2ชนิดนะครับ
อืม
เพราะนั้นจะว่าไปแล้วนี่หน่วยผลิตของไทยเนี่ยก็มีความพร้อมนะครับ
ครับ
ส่วนหน่วยวิจัยนะครับ เชื่อไหมครับว่าประเทศไทยเนี่ยผมได้ทำการสำรวจ
ครับ
เกือบ 50 หน่วยนะครับ ที่ทำการวิจัยเรื่องวัคซีนมาหลายสิบปี
อืม
แต่ยังขาดหน่วยงานที่จะเป็นหน่วยขับเคลื่อนผลักดัน เป็นเจ้าภาพเนี่ยนะครับ
ผมคิดอย่างนี้ได้ไหมอาจารย์
ก็เลย
คือบางทีวิจัยผมมองถึงอุตสาหกรรมอื่นเนี่ยเรามีวิจัยเยอะแต่นำไปสู่การผลิตเนี่ยมันต้องใช้งบประมาณต้องใช้บางอย่างที่เราต้องมีข้อต่อตรงนี้
ครับ ครับ ใช่ครับ
วัคซีนเหมือนกันไหมอาจารย์
เหมือนกันครับ แล้วก็อาจจะยากกว่าด้วยซ้ำเพราะว่า
ครับ
โดยปกติเนี่ยวัคซีนถ้าทำการวิจัยบอกว่า
อืม
หลายพันตัวจะผ่านมาใช้ในมนุษย์ได้สักตัวนะครับจะสำเร็จ
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องมีทิศทางที่ชัดเจน
ครับ
ต้องทำงานด้วยกันนะครับ ไม่ใช่ต่างคนต่างทำนะครับเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยเพราะว่ามันไม่มีหน่วยงานหรือว่านโยบายที่ชัดเจนนะครับ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยก็มีสถาบันวัคซีนแห่งชาติ ภายใต้คณะกรรมการวัคซีน
ครับ
เราก็มีโรดแมพแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเราก็มีเครือข่ายนะครับในการทำงานร่วมกันระหว่างผู้วิจัยทั้งหมดในประเทศไทย
ครับ
ผู้ควบคุมคุณภาพ ผู้ขึ้นทะเบียน ผู้ผลิตรวมถึงผู้ใช้วัคซีน ก็คือกระทรวงสาธารณสุขและสปชเนี่ยเป็นหลักว่า
อืม
เรามาประสานร่วมกัน เรามีแผนชัดเจนมากนะครับในปัจจุบัน
อืม คือถ้าไม่ประสานร่วมกันคนวิจัยคนคิด
ครับ
คุณหมอคนใช้หรือจะไปถึงผู้ป่วยมันไม่สามารถสอดประสานไม่มีไทม์ไลน์ไม่มีช่วงเวลาในการที่จะทำอะไรพร้อมกัน
ใช่ครับก็
อืม
สมมตินะครับยกตัวอย่างง่ายๆว่าถ้าผู้ใช้เนี่ยไม่สนับสนุนการใช้ผู้ผลิตภายในประเทศนะครับ ก็มัน
ก็ไปไม่ได้
ไปไม่ได้ในช่วงเริ่มต้นนะครับ
อืม
ในช่วงเริ่มต้นก็ไม่
มันไม่ใช่ธุรกิจ100%มันจำเป็นจะต้องมีช่วงเวลาในการทำบางอย่างด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
มันเป็นต้นทุนที่สูงมีความเสี่ยงสูงนะครับเพราะฉะนั้นมันต้องไปด้วยกันในลักษณะนโยบายของประเทศว่าประเทศเอาไหมนะครับแล้วถ้าเดินแล้วผู้ใช้ภายในประเทศที่เป็นผู้ใช้หลักนะครับที่กล่าวไปแล้ว
ครับ อืม
หลังจากนี้นะครับเมื่อเรามีความพร้อมเราก็สามารถที่จะส่งออกไปจำหน่าย ซึ่งปัจจุบันนะครับเราก็สามารถส่งบางตัวออกไปจำหน่ายได้แล้วนะครับ
อืม อืม
เพราะประเทศไทยได้รับการรับรองนะครับจากองค์การอนามัยโลกว่าเราสามารถผลิตวัคซีนได้คุณภาพมาตรฐานโลกนะครับ
อืม
อย่างวัคซีนไข้สมองอักเสบ JE ครับ
ครับ
ตอนนี้ส่งไปขายมากกว่า 10 ประเทศ
คือตัวไหนที่เราคิดว่าเราทำได้แล้วเราชำนาญเราส่งออก
นะครับ
รายได้เข้ามาก็มาพัฒนาตัวยากที่เราจะต้องใช้ต่อไปในอนาคต
ใช่ครับ สิ่งเหล่านี้ครับเมื่อเราเห็นความสำเร็จมันก็เกิดความเชื่อมั่น
ครับ
ในหลายภาคส่วนนะครับว่าประเทศไทยมีความพร้อมนะครับในด้านต่างๆทั้งโครงสร้างพื้นฐานบุคลากรนะครับและในเรื่องการผลิต ความพร้อมระดับหนึ่งนะครับไม่ได้หมายถึงว่าพร้อม 100% แต่ว่าถ้าจะเรา
ครับแต่เรามีฐานที่ดี
ใช่ครับแล้วมีนักวิทยาศาสตร์จำนวนมากครับ
ครับ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับถ้าเราได้มีแผนชัดเจนแล้วก็มีกฎหมายที่ว่าพรบความมั่นคงด้านวัคซีนเนี่ยนะครับผมก็เชื่อมั่นว่าจะเป็นตัวอย่างแห่งความสำเร็จในเรื่องทางวิทยาศาสตร์นะครับ
ครับ
แล้วในเรื่องอื่นๆก็จะตามมานะฮะ
อยากให้ท่านผอ.ได้ช่วยสรุปตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าณวันนี้เนี่ยความก้าวหน้าทางด้านวัคซีนในประเทศไทยจุดเริ่มต้นมาจากพระราชปณิธานของพระองค์ท่าน
ใช่ครับ การผลิตวัคซีนเพื่อการพึ่งตนเองและก็สร้างความมั่นคงด้านวัคซีน
ครับ
ของประเทศไทยเนี่ยได้น้อมนำ พระราชปณิธานของพระองค์ท่านเนี่ยมาเป็นแนวปฏิบัติเป็นเข็มมุ่งนะครับจนปัจจุบันเนี่ยเรามีทิศทางที่ชัดเจน แล้วก็เชื่อได้ว่าถ้าพวกเราร่วมกันนะครับทุกระดับตั้งแต่ระดับบริหาร ผู้วิจัยผู้ผลิตและผู้ใช้วัคซีนผมเชื่อมั่นนะครับว่าประเทศไทยเราจะเป็นผู้นำอีกประเทศหนึ่งในการผลิตวัคซีนนอกจากใช้ภายในประเทศก็สามารถเจือจุนช่วยเหลือประเทศอื่นๆแล้วก็สร้างเศรษฐกิจสร้างความก้าวหน้าด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชีวภาพของประเทศไทยได้ครับ
ครับขอบพระคุณท่านผอ.เป็นอย่างสูงครับ
ขอบคุณครับ
ด้วยพระราชปณิธานขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทำให้การเริ่มต้นของวัคซีนในประเทศไทยกลายมาเป็นความสำเร็จและกลายเป็นรากฐานที่มั่นคงสำหรับคนไทยทุกคนณวันนี้เดินหน้าประเทศไทยลาไปก่อนสวัสดีครับ
ถึงอยู่แคว้นใด ไม่สุขสำราญ เหมือนอยู่บ้านเรา ชื่นช่ำค่ำเช้าสุขทวี
ทรัพย์จากผืนดิน สินจากนาที มีสิทธิเสรี